ยินดีต้อนรับสู่ช่อง User Channel ครับผม <coughs> วันนี้อยู่ผม User ครับ วันนี้พามาดู L5018 DT ครับผม ไม่ใช่ SP ครับ ไถกลบครับ กลบตอฟางครับผม นี่ ท่อดังครับ ลั่นๆเลยครับ ยางเป็นยางโอตานิครับผม ผ่านก็เป็นตาช้างครับ นี่ครับ ไถกบครับสวยมากครับนี่ คาดตัวนี้อยู่ที่ 3,000 ครับ แต่คาดสวยมากครับนี่คาดดินแบบเสมอเลยครับ ท่อเป็นปลายแบบท่อปิกอัพครับ แล้วก็มีพักด้วยครับ ไม่รู้ก็ไถคาดไร่ละเท่าไหร่ครับ ยังไม่ได้ทำใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผม นี่ครับสำหรับคนรักช่องสำหรับคนรักรถไถครับทำมาหากินครับวัยรุ่นสร้างตัว นี่ครับผม50ผมยังไม่มีงานครับช่วงนี้จอดก่อนนะครับ หลังจากที่อัดฟางเสร็จครับ นี่ครับผมคำหลังคาไทเทครับ ปลายไทเทครับ คนขับเป็นคนขับที่ อยู่ในคลิป รถเกี่ยวครับผม DC 70 ถุงครับนี่ครับ วัยรุ่น100 โลครับผม นี่ครับคาดสวยมากครับผม ดินกำลังพอไถเลยครับ ตัวดีทีครับตัวนี้ แต่คาดสวยจริงครับนี่คาดราคา 3,000 บาทครับ นี่ครับ เนียนกริปเลยครับ เหมือนปั่นเลยครับผม ปั่นรอบเดียวครับ เหมือนปั่นเหมือนโรตารี่ปั่นรอบเดียวเลยครับผม แต่ก็ไม่เท่ากับ2รอบของโรตารี่ครับ โอ้โหสุดยอดจริงครับ เป็นตัว DT ครับ ท่อสวยมากครับท่อ สำหรับคลิปนี้มีอะไรมากครับแค่คิดถึงกันครับผมสำหรับ FC ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ กดไลค์กดแชร์ครับ การดูยอดวิว เป็นกำลังใจสำหรับผมมากครับ แต่ไม่ได้ตังค์หรอกครับ YouTube ยังไม่ได้ตังค์ครับ ยังไม่ผ่านเกณฑ์ครับใจรักครับเลยทำครับผม โอเคครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับผมสำหรับ ยุส เซอร์ Channel สวัสดีครับผม